เอ่อช่วงนี้ <coughs> หลังจากที่ลูกเณร เข้าแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ ที่วัด ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ น่านซึ่งติดอยู่กับวัดพระธาตุแช่แห้ง ก็ได้นำพา คณะครูและนักเรียนขึ้นมาชมวัดภูเขาน้อย วัดพระธาตุภูเขาน้อย ซึ่งวัดพระธาตุภูเขาน้อยนี้จะมีหลวงพ่อพระยืนนะหลวงพ่อพระยืนมีอุโบสถสวยงามมีพระธาตุเก่าๆมีพระนเรศวร อยู่ แต่ที่สำคัญที่ น่าชมก็คือตรงนี้เป็นจุดชมวิว เป็นจุดชมวิวที่มองเห็น ที่ว่ามองเห็นเมืองน่าน มองเห็นเมืองน่านทั้งเมืองเลย สวยงามมาก นี่เมืองไทยเนาะเมืองไทยเมืองไทยเมืองน่าน หมอกเราจะเห็นควันหมอก ซึ่งเป็นควันหมอกทางภาคเหนือ ถ้าเป็นเช้าเช้าเนาะถ้าเป็นเช้าเช้ามาชมหมอก หมอกคลุมเมือง มาชมหมอกคลุมเมืองน่าน ตรงนี้เป็นวัดพระธาตุภูเขาน้อยนะโยมนะวัดพระธาตุภูเขาน้อยตำบลดงสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งขึ้นมาดูมาดูว่าจุดที่เราไปแข่งขันทักษะทางวิชาการคือจุดไหน จุดที่ไปแข่งขันก็คือเดี๋ยวจะพาไปชม มหาลัยสงฆ์เนาะ แม่นว่าหน่อยแม่นวัดน้ำเข้าไปมากนะ ที่เป็นพระธาตุนะเนาะ
แล้วผมเป็นว่านั่นล่ะ
นี่วัดที่มองเห็นเป็นพระธาตุเป็นเจดีย์ ตรงนี้จะเป็นวัดธาตุแช่แห้ง พระธาตุแช่แห้ง ตรงข้างๆพระธาตุแช่แห้งเนี่ยจะเป็นวิทยาลัยสงฆ์มจรน่าน วิทยาเขตน่าน นี่ก็ชมความสวยงาม ของเมืองน่านนะ ความสวยงามของเมืองน่านทะเลหมอก มีทะเลหมอกด้วย สวยงามนะโยมเนาะน่านจังหวัดน่าน ไม่ธรรมดา ขึ้นมาก็เห็นวิวทิวทัศน์กันทั้งเมืองเลย นี่ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไม่ต้องเสียค่าเครื่อง ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินยากเลยมาชม นี่ถ้าเป็นตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย หมอก ก็คงจะเป็นเทศกาลหมอกหมอกคลุมเมือง สวยงาม หมอกคลุมเมืองสวยงาม สวยงามมากเลยอยู่บนเขา เราขับรถขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เลย ซึ่งสามารถเอารถขึ้นมาได้เลยโยมไม่ได้ไม่ได้เดินอยากเดินขึ้นก็ได้
ตัวนี้เป็นหยัง
อยากเดินขึ้นก็มี
มันเป็นหยัง
อันไหน
นั่น ตัวเหลือง เป็นกลุ่มอยู่
อ๋อบ้านจัดสรร เป็นบ้านจัดสรรเขา
ปิดมือปิดมือไว้ขนาดปิดไฟเห็นเป็นเงาเงาตรงนี้
ทีนี้ขึ้นไปชมด้านบนขึ้นไปชมด้านบนหลังจากเราลงมามาลงมาหน้าพระ ซึ่งบางส่วนมันไม่สามารถถ่ายย้อนแสง มีเจดีย์เขาน้อย ไปชมไปชม <coughs> โอ้มาถูกอากาศเย็นแล้วเริ่ม อีกมุมหนึ่ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาด้วยกัน เป็นมุมมุมอีกเล็กมุมหนึ่ง ขึ้นไปด้านบน ก็จะเห็นพระยืน หน้าเข้าเมือง เป็นพระยืน ปางลีลานะน่าจะเป็นปางลีลา หันหน้าเข้าเมือง สวยงามนะวิวทิวทัศน์ อีกด้านนี้เนี่ยเป็นเจดีย์เขาน้อย โบสถ์ ทรงโบราณ วิหารพระเจ้าทันใจ สังเกตเห็นอย่างหนึ่งที่ อาตมาไปวัดแช่แห้งวัดพระธาตุแช่แห้งอาตมาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าทำเก็บภาพนิ่ง ส่งให้โยมดูจะเห็นโคม นี่นะโคม ทุกทุกวัดทุกๆพระธาตุ จะมักบูชากันด้วยโคม โคมอันนี้เขาเรียกว่าตุงหรือเปล่านะอันนี้ทุงเนาะ ทุงตุง อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นตุงเนาะกระตุง จะนิยมการบูชาเขียนชื่อ จะให้บูชาแล้วเขียนชื่อเอาแฝนนะ นี่ จะเป็นอย่างนั้น เกือบทุกเกือบทุกพระธาตุเลย ตัวนี้ด้านหน้า ด้านหน้าของ อุโบสถ ทรงโบราณ หน้าบันเนี่ยเป็นไม้นะโยมที่เห็นเนี่ยเป็นไม้ ถ้าดูในนี้อาจอาจจะว่าเป็นปูนแต่ว่าไม่ใช่จริงๆเป็นไม้ เป็นลายไม้ ตัวนี้เป็นบันไดเดิน ใครที่ชอบเดินใครที่ชอบนับขั้นบันไดใช่ไหมลงไปแล้วก็นับ โน่นไปถึงถนนที่ตัดขึ้นมา มีสิงห์ ตัวโต มีกองอำนวยการให้บูชาทำบุญ อ๋อจุด จุด จุด จุดบูชาตุง อันนี้เป็นคำขวัญใช่ไหม เที่ยวสุดเท่ เสน่ห์ล้านนา วัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่าน อืม สวยนะต้องเอาไปทำที่โรงเรียนหน่อยด้วยนี่ เอากลับไปหมดแล้วเนี่ยเอากลับเอาโครงนี้กลับไปเลยเนี่ย เออเที่ยววัดอารามสุดเท่เสน่ห์ เสน่ห์บ้านยาง นี่ลุงเนรที่มาแข่งขันแข่งขันเสร็จก็พาออกมาเที่ยว ออกมาเที่ยวชม รถสามารถขึ้นมาได้ถึงบนนี้เลยนะผมนะขึ้นมาได้ถึงนี่เลย นี่ก็คือเสน่ห์อีกตัวหนึ่งเนาะของวัดพระธาตุเขาน้อย ไม่ไกลจากตัวเมืองน่านมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะจังหวัดน่านแพร่มาแพร่มาอุตรดิตถ์มาแพร่มาน่าน พิษณุโลกสุโขทัย โอ้ถ้าเที่ยวสามสี่จังหวัดนี่ก็ สุดไปแล้วเนาะโยมเนาะ